สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะคะหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ค่ะ
15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ
เดือนนี้ค่ะ เดือนกรกฎาคมจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมังกรบ้าง นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของคุณการงานการเงิน ความรักผลสรุปโดยรวมในเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไง อ้อยจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ แล้วถ้าคุณทราบลัคนาของคุณนะคะ
ค่ะ
ให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะ จะแม่นยำมากๆค่ะ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
มาเลย
โอเคค่ะ
มังกร เดือนนี้คุณเป็นอย่างไรคะ
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
เดือนนี้คุณเป็นแสงค่ะ
โอเคค่ะ
มีบางสิ่งบางอย่างหนักแต่ได้ดี
โอเคค่ะ
นะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณ ต้องแก้ไขแล้วตัดสินใจด้วย2ถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย เพราะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตัวคุณย้อนกลับมาอยู่ในเรือนวินาศ การถอยหลังของดวงดาวทำให้ตัวคุณย้อนกลับไปแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ทำให้ตัวคุณเรียกได้ว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดที่ผ่านมา คุณมีโอกาสกลับไปแก้ไข มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องย้อนกลับไปเพื่อที่ทำมันให้ดี
ค่ะ
ในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ
อะไรที่ยังไม่จบก็ดึงกลับขึ้นมาทำให้มันจบ
ใช่ ถึงบอกว่าการรีไวท์ครั้งนี้สามารถทำให้ตัวคุณก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
โอเค
ไม่ต้องกลัวกับการถอยหลังของดวงดาว ดวงดาวฉันเดินถอยหลังแล้ว ฉันจะทำ
ฉันจะต้องถอยไปด้วยหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่
แค่ย้อนกลับไปดูในสิ่งที่เราทำไปแล้ว
มังกรถอยหลังไม่ได้
ถ้ายังไม่เสร็จก็ทำให้มันเสร็จ
ใช่ เพราะฉะนั้นการถอยครั้งนี้คือการถอยเพื่อตั้งหลัก
ค่ะ
แล้วถีบตัวเองให้ไปข้างหน้า เพราะสแตงอย่าลืมว่าเนี่ยภาระหน้าที่ต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วมังกรบอกเลยนะว่าเดือนนี้เรียกว่าอะไรการงานของคุณเนี่ยนะ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้ตัวคุณได้มีการพัฒนาด้วย งั้นเรามาดูการงานเลยว่า
เรามาเจาะดูกันนะคะ
ใช่ว่าเป็นอย่างไร
การงานของคนลัคนาราศีมังกร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
ค่ะ 3เหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นไหมมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ ให้คุณได้พัฒนาในเดือนนี้
ค่ะ
นะ แล้วก็4ถ้วยค่ะ แต่ตัวคุณน่ะยึดติดตัวคุณเหมือนกังวลบางสิ่งบางอย่างว่าฉันจะทำได้หรือเปล่า
อือฮึ
แต่บอกเลยนะว่าคุณอย่ากลัว คุณทำเลยนะ มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น คืออาจจะมีโอกาสเข้ามา หรือมีหน้าที่ หรือมีงานใหม่ที่ติดต่อมา หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณมองเห็นแล้วว่า เฮ้ย ถ้าฉันไปอยู่ตรงนั้น ถ้าฉันไปอยู่ตรงนี้ ถ้าอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องคิดมาก
มังกรเจอหนักกว่านี้มาตั้งเยอะแล้ว
แค่นี้เอง เจ็บนิดเดียว
<laughs> คือที่เจอมาเนี่ยทำให้เขามีประสบการณ์ไงทำให้เขามีฟิลเตอร์ทำให้เขาดูตรวจสอบดูว่าโอเคเราควรจะไปต่อได้ดีหรือเปล่า
คือมังกรอย่างที่คุณอ้อยบอกว่าเขาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอะไรยาก
อืม อืม
พอมีจุดเปลี่ยนมากับลังเล
อ่า
ทั้งที่
คิดเยอะ
คุณรู้ไหมว่าจุดเปลี่ยนนั้นอ่ะมันทำให้คุณน่ะดีขึ้นมากแค่ไหน
อืม
มันทำให้คุณเขาเรียกว่าก้าวไปข้างหน้าได้ไกลมากๆแค่คุณมองข้ามความกลัวไป
สิ่งที่เจอมาเป็นบทเรียนแล้วก็ไปต่อ
ใช่ถึงบอกว่าการงานเนี่ยมีคนมาให้นะแล้วของมีค่าด้วยสิ่งดีๆสิ่งต่างๆเข้ามาอย่ากลัวเนี่ยคุณแบบลังเลกับโอกาสที่เข้ามามันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกลัวฉันทำไม่ได้ฉันกลัวฉันจะอย่างงู้นฉันอย่างนี้ฉันอย่างนั้นคือคุณไม่ต้องกลัวแล้ววินาทีนี้เดินหน้าอย่างเดียวใครให้อะไรมาลองหมดใครให้อะไรมาทำหมดแล้วไม่ต้องคิดมากนะไม่ใช่ว่าในที่ทำงานเขาให้หน้าที่คุณมาใหม่แล้วคุณคิดว่าทำไมต้องเป็นฉัน
อืม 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 อ่า
ก็เพราะคนอื่นมันทำไม่ได้ไงคุณต้องคิดอย่างนี้สิ
อืม
เฮ้ยฉันมีความสามารถมากที่สุดในนี้เขาเลยให้ฉันเนี่ยคุณคิดในแง่ดีมันคือดีมังกร
อ่า เราเหมาะสมกับงานชิ้นนี้อืม
ใช่แต่จะบอกว่าเดือนนี้คุณได้ลองอะไรใหม่ๆแน่แล้วได้พิสูจน์ความสามารถของตัวคุณแน่นอน
โอเคแล้วการเงินล่ะคะ การเงินของคนลัคนาราศีมังกร
การเงิน เดวิลค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็9ไม้เท้าค่ะ
โอเค
อย่างที่บอกมังกรนะว่ามังกรตอนนี้เงินคุณน่ะมีการเขาเรียกว่ามีการขยับเขยื้อนเคลื่อนแน่มีการเขาเรียกว่าเงินเข้าเงินเข้าเงินออกเงินเข้าเงินออกแต่มังกรในตอนนี้ยังเก็บเงินไม่ค่อยได้
ค่ะ
ยังต้องกลับไปเขาเรียกว่าจ่ายอะไรที่มันค้างคามันเป็นช่วงจังหวะจริงๆมังกรคุณต้องเข้าใจในตอนนี้เพราะฉะนั้นจ่ายไม่ต้องเสียดาย
อ่า
จ่ายไม่ต้องคิดมากเพราะอะไรเพราะดาวการเงินคือดาวราหูราหูยังอยู่ในเรือนอริ
อ่าฮะ
ยังทำอะไรไม่ได้มังกรจะเก็บเงินได้คือหลังเดือนกันยาไปแล้วหลังเดือนกันยาไปแล้วมังกรจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเงินเข้ามาแล้วมันเหลือ
ค่ะ
เงินเข้ามาแล้วมันสามารถที่จะเอาไปทำในสิ่งที่ตัวเองนิดไว้ได้แต่เดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาที่มังกรยังต้องกลับไปจ่ายยังต้องแก้ยังต้องอะไรอยู่มากมายเพราะฉะนั้น
สิ่งจำเป็นที่จะต้องจ่ายก็ต้องจ่ายไปก่อน
ใช่เพราะฉะนั้นมังกรไม่ต้องคิดมากเธอเหลือเวลากรกฎาสิงหากันยาเดี๋ยวตุลาเธอเริ่มเก็บได้แหละ
อืม อืม
นะจ่ายไปเถอะ <laughs> ไม่ต้องคิดมากนะ
<laughs> ภาระที่ต้องรับผิดชอบก็รับผิดชอบไปก่อน่
ใช
นะคะโอเค
นะงั้นมาดูความรัก
ความรักของคนลัคนาราศีมังกรค่ะ ขอให้ไพ่แม่นยำนะคะ
ความรัก ความรักเป็นดีไฮค่ะ
High Priestess ค่ะ
ยังคบซ้อนอยู่หรือเปล่าคะ <laughs> เป็นอีกหนึ่งลัคนาที่เคยเตือนนะว่าอย่าคบซ้อนนะคะไม่ดีนะคะแล้วก็6ไม้เท้าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ยังคงเตือนอยู่เพราะอะไร เพราะดาวเจ้าเรือนปัตตนินะดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวจันทร์
ค่ะ
มังกรเนี่ยเจ้าหญิงพระจันทร์ออกเลย
อืม
เขาเนี่ยเป็นความรู้สึกว่า ดาวจันทร์เนี่ยเป็นความลังเลเล็กน้อยในเรื่องคู่ครองแล้ว
อืม
เดือนนี้เป็นเดือนปัตตนิด้วยคุณน้อย
ค่ะ
ใจก็ไปหมกมุ่นอยู่ในเรื่องนี้ด้วยแล้วดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือดาวอาทิตย์ก็มาอยู่ในเรือนปัตตนิด้วย
อืม อืม
มีบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาคิดมากกังวลทำให้รู้สึกว่าเอ้ยอะไรยังไงดีแล้วดาวอริก็เข้าในเรือนปัตตนิถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนปัตตนิที่ตัวเขาเองอาจจะคิดมากเน้นหนักไปในเรื่องคู่
คิดเรื่องความรักอืม
แต่มังกรคุณเป็นดาวเสาร์อยู่แล้วคุณอย่าคิดเลยเพราะว่าคุณยิ่งคิดแล้วมันยิ่งกังวลมันยิ่งจิตตกทำให้ในเรื่องการงานคุณจะไม่มีเวลาไปทำ
เอางี้แล้วกันช่วงเวลาคิดก็คิดไปแต่ช่วงเวลาทำงานอยู่กับงานเต็มที่แล้วกันเพราะว่างานเราค่อยคิด
ไม่ ใช่คือจะบอกว่ามังกรคุณน่ะกำลังจะดวงดีในอีกไม่กี่เดือนนี้นะในเรื่องการเงินคุณจะดีมากๆเพราะฉะนั้นเอาเวลาไปทุ่มกับงานก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
ความรักเนี่ยถ้าเขาใช่คู่เดี๋ยวเขาเดินตามเรามาเอง <laughs> เราใช้วิธีนี้แหละคือเราอย่าไปอะไรเยอะอย่าไปคิดหนักคิดมากจนทำให้เราเสียงานเสียการ
อืม อืม เอาอนาคตก่อน
ใช่เอาอนาคตก็เอาเงินในกระเป๋าแล้วก่อนคุณแล้วค่อยว่ากันนะ
ค่ะ โอเค เรามาดูผลสรุปโดยรวมค่ะ ในเดือนมกราคมจะเป็นในเดือนกรกฎาคมของคนลัคนาราศีมังกร
ค่ะ ใจไปอยู่ไหนคะคุณอ้อยค่ะ
อยู่กับมังกรเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> สองดาบค่ะเห็นไหมเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
มีความเขาเรียกว่าคิดจิตตกจริงๆแล้วก็ The Star ค่ะไม่ต้องคิดอะไรแล้วคุณเป็น
ค่ะ
The Star คุณเป็นดาวบนฟากฟ้าคุณน่ะกำลังจะดวงดีกำลังจะเด่นกำลังจะดีเพราะฉะนั้นคนที่ดวงดีๆอย่างคุณเนี่ยนะช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงชีวิตกำลังพัฒนาไหมคิดได้ยังไงเนี่ย
ค่ะ อือหือ อือหือ
ชีวิตกำลังพัฒนาเนี่ยมันต้องมีความพยายามมันต้องให้เวลาแล้วใส่ใจกับมันเยอะๆไปในเรื่องการงานไปในเรื่องการเงินในเรื่องคู่คุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วแล้วมีเสน่ห์มาหลายเดือนแล้วที่พิมพ์บอกแล้วเตือนด้วยว่าอย่าคบซ้อน
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งซ้อนมากเขาเรียกว่าทำให้ตัวคุณเนี่ยคิดมาก
อืม
คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่คนนั้นก็โอเคอะไรของคุณไม่รู้
อืม
แล้วมันทำให้คุณตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยแล้วมันทำให้คุณต้องมีการแบ่งเวลาแบ่งภาคแบ่งโลกแบ่งอะไรเยอะแยะไปหมด
อืมโลกสองใบเหรอ
ไม่ต้องไปคิดอะไรเรื่องอื่นแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ชีวิตกำลังจะพัฒนาแล้วเดินต่อไปข้างหน้าอีก 3-4 เดือนคุณกระเป๋าตุงแน่
อืม อ่า
ตอนนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรคิดไปอย่างเรื่องการงานอย่างเดียว
โอเค
กล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะทำเดี๋ยวเงินตามมานะความรักไม่ต้องเยอะ
แนวทางดีๆค่ะ
นะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะไม่ต้องไปสร้างโลกสร้างอะไรวุ่นวายเอาแค่พอประมาณ
โอเคแนวทางดีๆแบบนี้เรามีให้กันแบบนี้
ค่ะ
เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ใครยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งกดเลยค่ะ
ค่ะ
เราสองคนเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอ้อยช่วงนี้มีคนมาดูดวงกับพิมพ์เยอะมาก
ค่ะ
เรื่องงาน
อ่า
เน้นหลักเลยคุณอ้อยตอนนี้อย่างที่เรารู้กันเนาะสภาวะเศรษฐกิจเมืองไทย
อืม ค่ะ
การงานคนตกงานคนว่างงานแล้วคนต้องการหารายได้พิเศษเยอะมาก
อืม
ทีนี้พิมพ์ก็เลยอยากจะปรึกษาคุณอ้อยว่าตอนนี้เราอยากจะช่วยแฟนๆรายการสถานีโหราศาสตร์นะคุณอ้อยแนะนำหน่อยสิว่าเราจะช่วยยังไงใช่ใช่
อืม จะช่วยเหลือกันได้ยังไงบ้าง ก็ถือซะว่าเราก็เหมือนครอบครัวกันแล้ว
ค่ะ
ก็อย่างนี้ค่ะที่เราเคยคุยกันเรื่อง Slimme ที่ว่าช่วยทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องช่วยดีท็อกเรื่องลดน้ำหนักอะไรต่างๆนานานั่นน่ะ
ค่ะ
คือดีมากๆผลตอบรับดีมากแล้วเสร็จแล้วคนก็อยากจะหารายได้พิเศษอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอ้อยก็เลยมาคิดว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเราให้คนที่เป็นแฟนคลับสถานีโหราศาสตร์ของเราอ่ะมีรายได้พิเศษเพิ่มดีไหมเอาเป็นว่าคนที่เคยเป็นลูกค้าเก่า
ค่ะ อืม
Slimme อยู่แล้ว
ค่ะ
คุณซื้อไปแล้ว1ชุด2ชุด3ชุดหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณซื้อครบ5ชุดอะค่ะอ้อยให้เป็นตัวแทนไปเลย
อืม
นับชุดเก่าที่สั่งไปแล้วด้วยนะ
แล้วถ้าไม่มีทุนล่ะคุณอ้อยไม่มีทุนน่ะ
ค่อยๆทยอยได้อย่างสมมติเป็นตัวแทนเนี่ยเขาจะต้องบังคับเลยว่าต้องสต็อกของ 10,000 20,000 หรืออะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือว่าโอเคซื้อมาลองทานดูก่อนพอลองทานดีปุ๊บเฮ้ยอยากแบ่งปันอยากบอกต่อเราก็สั่งต่อไปสั่งครบ5ชุดใน30วัน
อืม อืม
เท่ากับว่าค่อยๆทานไปเรื่อยๆพอครบ5ชุดใน30วันปุ๊บอ้อยจะอัปเกรดคุณเป็นตัวแทนเลย
อ่า
คุณจะได้ราคาต้นทุนแบบนี้ไปตลอดเลยเท่ากับว่าถึงไม่ขายก็ได้กำไรนะ
อืมคุณจะไปขายอะไรของคุณก็ได้
ถึงไม่ขายก็ได้กำไรเพราะว่าเหมือนกับซื้อมาทานได้ในราคาถูกนะคะ
อืม แล้วเขาไม่มีทุนก็คือคุณอ้อยก็คือจะช่วยเขาในเรื่องนี้ด้วยก็คือไม่ต้องสต็อกของก็ได้อืม
ไม่ต้องสต็อกของสั่งทานเองก่อนได้แล้วก็ภายใน30วันค่อยๆสั่งเพิ่มทีละชุด2ชุดอะไรอย่างนี้ก็ได้พอครบ5 ชุดปุ๊บ
ค่ะ อืม
คุณได้เป็นตัวแทนเลย
ค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะพิมพ์อยากจะช่วยในกรณีนี้เป็นพิเศษมากๆเลยว่าอยากให้ทุกๆท่านทุกๆคนที่ติดตามสถานีโหราศาสตร์อยู่มีรายได้มีช่องทางมีแนวทางอย่าได้ท้ออย่าได้ถอยเพราะตอนนี้คือเราต้องช่วยกัน
อือฮึ ใช่ แล้วเราการที่เราจะเลือกสินค้ามาจำหน่ายมาบอกคนมาแบ่งปันเนี่ยทำไมถึงเป็น
อืม
Slimme เพราะว่ามันดีเราใช้เองแล้วดีคุณพิมพ์ก็เคยลองทานแล้วอ้อยทานเองก็ดีแล้วคนที่ทานไปก็ดีเพราะฉะนั้นเราแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องให้มีใครมาด่า
ได้
สุขภาพเราดีด้วยได้รายได้ด้วยปกติแล้วเนี่ยที่อ้อยขายนะคะเคยขายมาคือราคาเนี่ยกล่องละ990 อ้อยเคยขายกล่องละ690เวลาลดราคา
ค่ะ
แล้วก็เวลาจัดโปรที่เคยจัดมานะคือ1แถม 1 1แถม1ก็เฉลี่ยตกละกล่องละ495
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยพิเศษโปรโต้โควิดคือ1แถม2จะเฉลี่ยกล่องละ
อืม
130 แล้วมันจะหมดแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๊บคุณจะได้ราคานี้ไปตลอดเลยแล้วคุณเอาไปปล่อยราคาเท่าอ้อยคือ1แถม1คุณได้กำไรทันทีกล่องละ165
ค่ะ
บาท
อ๋อค่ะ
ง่ายๆ
แล้วไม่ต้องมีทุนอันนี้ก็คือพิมพ์เนี่ยอยากจะช่วยแฟนๆจริงๆก็คือขอพิเศษคุณอ้อยเลยว่า
ได้ นะคะ
ถ้าแฟนรายการเราไม่มีทุนแล้วต้องกา
ไม่ต้องใช้เงินเยอะ
รหารายได้ด้วยอย่างเงี้ย
นะฮะ
คุณอ้อยช่วยได้ไหมติดต่อมาที่คุณอ้อยโดยตรงเลยนะคะมาเป็นตัวแทนขายกับคุณอ้อยแล้ว
ค่ะ add ไลน์มาที่ Slimme Thailand
ใช่ แล้วคุณอ้อยก็จะได้แนะนำหรืออะไรหลายๆอย่างก็คือคุณมาตรงเนี้ยคุณมีรายได้แน่นอนแล้วแหละ นะสามารถช่วยแก้ปัญหาชีวิตเราไปด้วย
ใช่แล้วตัวนี้ประหยัดสำหรับคุณด้วยก็คือว่าแค่ทานตัวนี้ตัวเดียวค่ะ
ค่ะ
ส่งเสริมทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องสัดส่วนทั้งเรื่องผิวพรรณทั้งเรื่องปรับสมดุลในร่างกายของคุณครบหมดทุกอย่าง
ค่ะก็เนี่ยเราช่วยเต็มที่เลยหนึ่งไม่ต้องมีทุนนะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะแล้วคุณติดต่อคุณอ้อยมาโดยตรง
ค่ะ ไม่ต้องมีค่าสมัครไม่ต้องมีอะไร
ไม่ต้องมีนะคะ
แค่ลองไปทานก่อนทานดีสั่งเพิ่มครบ5ชุดใน30วันเป็นตัวแทนไปเลยง่ายๆ
ค่ะ
สบายๆนะคะ
ได้เลยงั้นก็เราจะได้ช่วยแฟนๆรายการไปด้วยเนาะค่ะต้องขอบคุณคุณอ้อยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็คนที่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องโรคอ้วนกับเรื่องน้ำหนัก
ก็อยู่บ้านตลอดไง <laughs>
แล้วก็เรื่อง พูดง่ายๆว่าไม่ใช่แค่นี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นตัวแทนไปแล้วเนี่ยคุณจะได้สิ่งดีๆโปรเด็ดๆของเด็ดๆที่อ้อยทานเอง จะมีออกมาอีก
อืม อืมอ่ะ
จะเป็นอะไรซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ฉุดกระชากวัยของอ้อยลงมาได้ขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
จะนำมาบอกให้หมดเลยค่ะ
ได้เลยเพราะอายุจริงคุณอ้อยเนี่ย แล้ว
<laughs> จะนำมาบอกให้หมดเลยค่ะแล้วคุณจะเป็นคนรู้ก่อนค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะคะและราคาพิเศษด้วย
ได้ติดต่อคุณอ้อยโดยตรงเลยนะคะ @slimmethailand
ค่ะ @slimmethailand นะคะแล้วก็ตามลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้ตามสแกน
ค่ะ
QR code ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ